ทำไมตุมุติมิแท้ไอตัวนั้นทำอะไร โอ้โห นี่จะนอนตรงนี้เหรอ หนูกลับไปนอนที่เดิมไหม หืม คุณแม่ ตะกร้านี่ ตะกร้าใบเล็กนะคะ ไม่ใช่ใบใหญ่นะ ดู อยู่ได้สี่ตัวจ้า อัน เอานั่นนะ อยาก อะไรคะ อือ อ่ะ อืม โอ้ย พลิกซ้าย พลิกขวา สีขาวช็อกนะคะ ทั้งสองตัวเลย มีช็อกเข้มกับเหมือนช็อกคาราเมล ช็อกโคล่า <laughs> กับช็อกคาราเมล แต่ไอตัวเทาๆนู้นสิ ไอตัวผู้เทาๆนู้นสิ โอ้โห นี่ อ่ะๆลูกตกแล้ว ลูกตกแล้ว เนี่ยคุณแม่เขาก็จะทำอยู่แบบเนี้ย เลียท้องให้ หิวแล้วเขาก็จะมาดูดอีก ตัวอื่นเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ คุณแม่เขาห่วง เขาจะขู่ แต่คุณแม่จะไปเข้าใกล้เขาได้ กำลัง อีกประมาณสัก สามสี่วันน่าจะ ลืมตาได้ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่สาม สามออกวันที่ยี่สิบสี่ สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง นี้วันที่สาม เข้าสิบเอ็ดวันละ เพราะว่า ถ้าปล่อยให้ อ่า คุณแม่เขา ป้อนนม ความแข็งแรง กับเหมือนกับสภาพร่างกาย เขาจะได้ภูมิคุ้มกันมาเต็มๆ แต่สภาพ อ่า ร่างกายเขาจะ ยังไม่แบบ กระตุ้นความแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะว่า เพิ่งเริ่มให้นมเสริม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดื่มนมเสริมเร็วอ่ะ เขาจะลืมตาได้เร็ว เหมือน คอก คอกที่หนึ่งก็ลืมตาประมาณสิบสามวัน ลืมตา แต่คอกที่สองนี่เร็วมาก แปดวัน เจ็ดวัน แปดวัน วันที่สิบเอ็ดนี่ลืมตาได้ครบทุกตัว มีมี มีคอกเนี้ยสิบเอ็ดวันแล้วยังไม่มีวี่แววในการลืมตาเลย คือแบบ การดูดนมของเขาก็ ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะว่า เหมือนร่างกายของแม่จะ save จะ save ตัวเองว่าต้อง relax ต้องออกไปวิ่งข้างนอก ไม่ใช่แบบว่าให้ลูกดื่มให้ลูกกินอย่างเดียวจนทำให้ร่างกายของคุณแม่ โทรมอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้จะเริ่มป้อนนมเสริมแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้าเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ